นะครับ สวัสดีอีกครั้งนะครับสำหรับคลิปที่2นะครับ จะลองหา0ถึง100ดู ตอนนี้มันเป็นแบบผมใช้มือนะครับ ก็คือคนเดียวนะ0ถึง100มันเลยแบบ ไม่เป๊ะนะครับ ต้องหาแบบว่า ขาอีกขาหนึ่งไว้ตรงนี้ ซึ่งก็อย่างว่าแหละครับมันแกะจากตรงนี้มันแกะลำบากต้องซื้อมาเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับ คนเดียวสองมือนะ แต่ว่าเดี๋ยวจะลองจับแบบ อันนี้เอานะครับ เอาแบบ ที่ว่า ผ่านกล้องวิดีโอแล้วกัน นะครับ ผ่านกล้องวิดีโอแล้วกันว่า0ถึง100จะได้เท่าไหร่นะครับ โดยที่จะเปลี่ยนเกียร์ที่ 3,600 รอบไม่เอาเยอะนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เนื่องจากว่าถ้าผมเอาตัวนี้จับ gps นะครับ gps ก็คือ Speed gps เดี๋ยวเราวัดให้ดูนะครับ วัดให้ดู มันไม่มีถนนให้ทำอ่ะ มันก็เลยลำบากตรงเนี้ย นะครับ เนี่ยดูนะครับ ด้านขวานี่ก็จะมีรถ มานะครับ รถมา น้ำมันที่ใช้ทดสอบนะครับ ก็คือน้ำมัน Caltex Techron นะครับ Caltex Techron B10 นะครับ จะลอง0ถึง100ดูว่ามันจะมีถนนให้วิ่งไหม ถ้ามีก็จะลองนะครับ แต่ถ้าไม่มีก็อย่าว่ากันนะ อันนี้ความเร็วที่60ประมาณ65นะครับ เดี๋ยวขึ้นไป70นะ70เท่าไหร่เอ่ย70 70 gps ขึ้น64นะ64นะครับ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ตามไม่เห็นนะ ลองวัดความเร็วนะครับ แต่ช่วงปลายๆของ Revo อ่ะ มันจะค่อนข้างเพี้ยนตั้งแต่120 130 เป็นต้นไปจะเริ่มเพี้ยนประมาณ8นะครับ เข็มไมล์ก็จะเริ่มเพี้ยนไปเรื่อยๆนะครับสำหรับ Revo เดี๋ยวผมจะหาทำ0ถึง100ให้นะครับ มันไม่มีที่จะให้ทำนี่แหละ0ถึง100ทำยากมากต้องกลางคืนครับกลางคืนทำ0ถึง100แถวเนี้ยสบายโคตร นะ รอบ gps นะครับ อันนี้ประมาณ ไม่เยอะนะครับ60 61นะครับ61นะ โอเคนะครับ เดี๋ยว จะขับให้จนถึง101เคยทำไปหลายรอบแล้วแหละตั้งแต่0ถึง100ว่า GPS ขึ้นเท่าไหร่อะไรยังไงก็ให้ดูตามนี้นะครับ คือถ้าเป็น100กิโลเมตรต่อชั่วโมง GPS ของ Revo จะขึ้นอยู่3 93นะครับ93เคยทำให้ดูหลายครั้งแล้วนะครับสำหรับ ตัว Revo ตัวนี้นะครับทำบ่อยมากนะครับเดี๋ยววันนี้ผมขอทำธุระก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันสำหรับคลิปอัตราเร่ง0ถึง100นะครับ ถ้ามีโอกาสถ้ามีทางผมก็จะทำให้ดูนะครับโอเคครับบ๊ายบาย